เราบอกคุณคุณน้องคุณแพ้ให้เขาเสิร์ฟก่อน เออใครใครเลือกไม่ต้องเลือกเอาเสิร์ฟเลยเออเสิร์ฟเลยอ่ะ อ่ะได้เวลาแข่งขันกิจกรรมของครูนะครับระหว่างรวมคุณครูประยัดระหว่างสีเขียวกับสีเหลืองนะครับสีเขียวเป็นผู้เสิร์ฟก่อนลูกที่หนึ่ง อ้าวสีเขียวแพ้ไปแล้วหนึ่งแต้ม
สีเขียวอ่อนลงไปหน่อย
ใส่ กระดานอยู่ใส่กระดานมีกระดานจดบ่นี่
มอมี่ครับจดในใจครับจดในใจ
บ่มี อ่ะสีเหลืองเป็นผู้เสิร์ฟ
นำไปแล้วครับหนึ่งศูนย์ครับสีเหลืองครับท่าน เสิร์ฟแล้วเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า
น้องคนนั้นใหญ่โอ้ย
ผ่านไปแล้วผ่านแล้วครับโอ้โหจากดำรงธรรมทรงประกวดครับเป็นไง
อ่า เออผู้สีเซ็ตขึ้นมารุ่นใหญ่
ยังเหนียว
ดังลุกขึ้นมารุ่นใหญ่
เหลืองยังเหนียวเหลืองยังเหนียวโอ้โห
เสิร์ฟไป น้องกู รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
สองหนึ่งก็ผ่านไป เพราะหนึ่งเท่าสิเนาะ
หนึ่งเท่ากันบ่อ้าว
หนึ่งเท่า
หนึ่งหนึ่งสีเขียวส่ง
อ้าววัฒนานะครับอดีต
นักบิน
นักบินเก่ามา
อ่า
ไม่ผ่านครับสีเหลืองไม่ผ่านครับ
สีเขียวนำนะครับสีเขียวนำ
อะไรจะเกิดขึ้นครับเมื่อสีเขียว
สองหนึ่งส่ง
สองหรือสามหนึ่งอ่ะไม่ผ่านครับสามหนึ่งครับผ่านไป
อ่า สามหนึ่งนะครับสีเขียวได้เสิร์ฟต่อนะครับ
อันนี้สีเหลืองมันอ่อนมันอ่อนให้ก่อน ลองนัดบอกว่าอ่อนไว้ก่อนเดี๋ยวจัดให้ตึงไปเลย เอาแล้ววัฒนาเสิร์ฟไปโอ้โห ยังได้อยู่ครับอ้าวดำรงธรรมยังได้ครับโอ้โหฝีมือครับแม่ ไม่ใช่วัฒนา วัฒนาจัด
อ้าว
โอ้ยนายกเสิร์ฟเอง
สี่หนึ่งเนาะอ่า
โอ้นายกเสิร์ฟเองครับ
สี่หนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอ่าโอเค
อ่า ยงยุทธเสิร์ฟครับยงยุทธเสิร์ฟเองหลังจากเลี้ยงวัวมาแล้วมาเสิร์ฟ ยังได้อยู่
อ่า
โอ้โห
สีเขียวนำครับสีเขียวส่งอ่า
ห้าหนึ่งครับ โอ้ยอ่อนสองสอง
สองต่อห้า
ห้า สองต่อห้าครับ
อ่าสีเหลืองเป็นผู้เสิร์ฟนะครับ
เอาสีเหลืองครับตอนนี้เปลี่ยนตัวเสิร์ฟครับ คุณครูนางคนสวยแห่งปรางครู
อ๋อ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปไงไม่ผ่านครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
อ่าเสียท่าให้สีเขียวนะครับ
ห้าต่อสองครับหกต่อสองพูดผิด
หกนี่เนาะโอ้ หกกันลูกคุบหนูเลยลูกคุบหนูเลย
ต่อสองครับ เอาเปลี่ยนตัวเสิร์ฟครับท่าน
สีเขียวส่ง
ไปแล้วเป็นไง
โอ้
สามไม่ผ่านครับดู ยังได้ครับเหนียวอยู่ครับเหนียวอยู่ลูกสามไปไงลูกสามไปไงโอ้โหตามมา มงใหญ่ๆสี่คนก็ได้นะครับนอนสี่คนนะครับ ยังได้อยู่ยงยุทธเป็นไงเหนียวโอ้โห ห้าต่อหก
ห้าต่อหกเหลืองส่งต่อนะครับอ่า
ตามมาแล้ว อะไรก็เกิดขึ้นครับลูกกลมๆ
โดยคุณครูเรียมดวนใหญ่พร้อม
เรียมอ้าวยังได้อยู่ยังได้อยู่อ้าว หกเท่าเลยครับ
สองจังหวะนะครับฝ่าแล้วอ่าเหลืองส่งต่อครับหกต่อหก
สอง เสิร์ฟ เสิร์ฟต่อ โอ้โห อ่าเป็นยังไงครับเป็นยังไงหกต่อหกแล้วยังเหนียวลูกสองเป็นไงไปเลยยังได้อยู่ยังได้อยู่อะไรเกิดขึ้นโอ้โหตัวนี้โอ้โหสุดยอดเอาครับยงยุทธไปแล้วครับนายกเรา เหนียวครับออกไหมออกไหมออกครับเจ็ดต่อหกครับจำมั่มครับมาปีนี้ปีที่แล้วยังห้าสิบยังเหนียวครับเหลืองยังเหนียวผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านเอาอยู่เอาอยู่เขียวอยู่เขียวอยู่ออกเรียบร้อยไปแล้วครับไม่ผ่านครับไม่ผ่านครับอ่า
อ้า วเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับสีเขียวได้แต้มนำแปดต่อเจ็ด
แปดต่อเจ็ดอ้าว
สีเขียวพร้อม
สังเกตเบอร์สองครับโอ้โหฟินเปียแล้วครับมาแล้วโอ้โห ต้นไม้ครับเป็นเปก
เอาเอายังไงท่านสุขิตเอายังไงมันข้างงาใหม่
อันนี้อันนี้ผ่านไปเลยครับพวกเราผ่านไปเลยเขียวเขียวได้ครับเขียวได้อ่า
ผ่านแต่ลงนะ เขียวได้โอเค
อ่าเพราะว่ามันมันเขาชื่อว่าลำเอียง
ว่าเอา เจ็ดเจ็ด
เอาใหม่ก็ได้ครับเอาใหม่ก็ได้อ้าวเหลืองครับเหลืองไปไงเหลืองไปไงเบอร์สามเบอร์สามลองนัดเจอกับยงยุทธเราวัฒนาเรียบร้อยเอาครับแปดต่อเจ็ดครับอ้าว ไม่มีการจับฟาวโอ้โหนักเสิร์ฟ ผิดนัดหรือเปล่านี่เอายังได้อยู่ยังได้อยู่ออกไม่ออกออกไม่ออกน้องเลี้ยงออกไม่ออก ย่า
อ้าว
แปดเท่าครับ
อ่าครับเหลืองเสียแต้มนะครับแปดต่อแปดนะครับ
อ่าแปดเท่าครับแปดเท่าอ้าวนับนับนับช่วยกันนะครับ
สีเขียว นะครับ
อ้าวเอาลูกปีดลูกปีดอยู่ไหนลูกปีด
พร้อม
พร้อมไปเสิร์ฟ มาเลยครับสวยครับโอ้โห
ลงอย่างสวยงามนะครับ
ลูกนี้ก็เรียกว่าลูก X แหม
เก้าต่อ
มองด้วยสายตาละห้อยครับโอ้ยบนตกใส่หัวผม อ่าเอาไปแล้วให้ให้แจกให้ครบเลยแจกให้ครบเลยปางกูต้องแจกให้ครบไม่
อ่า เขียวได้แล้ว สิบ
แปดครับไปแล้วเออการข้อพี่น้องการข้อเห็ดใดจางใด
แปด อ้าว การข้อว่ะไปละ
โอ้ ยเก่าตัวสีบครับ ผู้ได้ไก่ๆคนนึงครับนับสีบนลูกเด้
อ้าวเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับเหลืองเป็นผู้เสิร์ฟนะครับเก้าต่อสิบ
ผมกับพ่วงไตเห็นเลยครับการข้อครับ
เหลืองพร้อม
ไปแล้วครับเรียบร้อยสิบเอ็ดต่อเก้าครับ
สิบเอ็ดต่อเก้า
ดูประโยคเจ็ดผมเสิร์ฟบ้างอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ อ่าประโยคเจ็ดผมเสิร์ฟไปแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยไหมยังได้อยู่ยังเหนียวเหลืองเหนียวครับเหลืองเหนียวเอายกยศไปเลยระวังต้นไม้ครับจะฟาว ผ่านไม่ผ่านยังได้อยู่เอาใช้ลูกโคครับเป็นปัจจัยโอ้ สิบต่อสิบเอ็ดโอ้โหพอว่าปากูมาเองว้าย
โอ
เป็นยังไงค้รับกรรมการดูครับดูครับอ่าดูครับเหลืองส่งต่อไปที่เก่าเวลาเดิมเป็นไงยังเหนียวเขียวยังเหนียวเขียวยังเหนียวเอาเหลืองส่งมาครับเอาไปได้ไหมไม่ฟาวครับยังได้อยู่ครับยังเหนียวอยู่เหลืองเป็นยังไงเหลืองผ่านมาแล้วครับ เขียวเอาเขียวสองเขียวสามเป็นไงดูยังรถทำได้ไหมยังเหนียวยังเหนียวอะไรก็เกิดขึ้นได้โอ้โห โอ้
ลงครับลงลง
ไอ้ยาอะไรใจ ยนะครับโอ้โห
อ้าว
คืนพ่อนะห้าสิบบาทนะเอาไป
สีเหลืองพลาดนะครับ
สิบสามต่อสิบสองต้นในชีวิต สิบสองครับเขียวไปไงเขียวโอ้โหครับ
อ้าว
เริ่มแรงหมดครับหาตัวเปลี่ยนนะครับมองแล้วมองแล้วนะครับตอนนี้
คะแนนที่
สิบสามต่อสิบสองเหลืองนำนะ
พร้อม
อ้าวคุณครูนางคุณครูคนสวยของผมสบายคุณครูขวัญใจของผมนะครับไปไงยังเหนียวอ้าวเท่ากันแล้ว
สิบ
สิบสามต่อสิบสามครับ สิบสามต่อสิบสาม
สีเขียวเป็นผู้ เสิร์ฟต่อนะครับ
ตัวตึงมาครับดูเบอร์สามผมครับส่งตรงจากญี่ปุ่นครับเบอร์สามผมจากดำรงธรรม
เขียวพร้อม
ส่งตรงจากญี่ปุ่นครับอ้าวเป็นยังไงเบอร์สิบครับ ยังได้อยู่ยังได้อยู่เบอร์สิบเอาอีกเบอร์สิบ ไม่ผ่านครับต้องชมว่าเหลืองเหนียว
พลาดจนได้นะครับสีเหลือง คะแนนที่สิบ
สิบสี่ต่อสิบสาม
อ้าวเอ้ยใช่เหรอ
สิบสี่ต่อสิบสามครับเหลืองน้ำเหลืองเสิร์ฟครับเหลืองเสิร์ฟอ่าลูกนี้ผ่านได้อ้ามันห้าต้นไม้ห้าต้นไม้สิบสี่เท่าใจเย็นครับเป่าเลยครับเป่าเลย
เหลืองพร้อม อ้าว
อ้าวดูยงยุทธครับเป่าปีดไป
เอาแล้ว เว้ย
อ้าวปีดแล้วครับปีดแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย เออ
เรียบร้อ ย
สิบห้าต่อสิบสี่เขียวนำครับเขียวส่งต่อนะครับ
ต่อสิบสี่อ่าเปลี่ยนตัวไหมครับเปลี่ยนตัวไหม อ้าวครับเบอร์เขียวเรา
สีเขียวพร้อมครับส่งครับ
อ่า เอาส่งครับพร้อมไปโอ้โหลูกหากินนะครับนี่อุตส่าห์หลบให้นะครับสิบหกต่อ
สิบสี่
ต่อสิบสี่อ้าว
อ่าเขียวส่งต่อครับพร้อม
เอาเสือตอบปิดอ้าวไปแล้วครับไปแล้วครับ เรียบร้อยไหมน้องเลียมน้องเลียมเรียบร้อยสิบเจ็ดต่อ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย สิบเจ็ดต่อสิบสี่
เอาสั่งตรงจากอิตาลีครับคนนี้ครับอิตาลีครับ
เปลี่ยนตัวให้ คุณครู นางสาวเพชรพบพาหรือเปล่าเออ
เออ ได้ได้สายสะพายไป พร้อมเงินอีกห้าร้อยบาท
อ้าวเขียวพร้อม
อ่าเอาเดี๋ยวครับพร้อม ไป โอ้ยังเหนียวครับเหลืองสวยครับลูกนี้ฆ่าเลยยังได้ครับเขียวยังได้ครับเขียวยังได้ไม่ผ่านครับสิบห้าต่อสิบเจ็ดครับ
อ้าว เปลี่ยนสีเหลืองเสิร์ฟนะครับ
สองแต้มครับสองแต้มครับไม่ห่างกันไป
สิบห้าต่อสิบเจ็ด
อ้าวสองแต้มครับ
เหลืองส่ง พร้อม
อ่าลองนัดเป็นไงลองนัดอ่าจับถูกไหมจับถูกไหมเสิร์ฟอย่างนี้ผิดไหมนี่ผิดไหมนี่ ไม่ผิดใช่ไหม
ทำไมครับเสียบไม่เป็นไร
ยังไม่เป็นเอาลูกสามไปเลยครับเบอร์สามโอ้โห สิบหกต่อสิบเจ็ด
อ๋อ
อะไรจะเกิดครับลูกนี้ครับอะไรจะเกิดครับปล่อยไหมโอ้ สิบเจ็ดเท่าครับ
เหลืองพร้อม
เป่าเลย อ้าวมาเลยครับมาครับอย่าแย่งกันครับขออย่างเดียวอย่าแย่งกันน่าเห็นบอ
สิบแปดต่อสิบเจ็ด
นำมังห่างแล้วครับ สิบแปดต่อสิบเจ็ด
เหลืองส่งต่อเหลืองพร้อม
เหลือเสิร์ฟต่อครับ อ้าวดูต่อไป อะไรจะเกิดขึ้นครับอะไรจะเกิดขึ้นอ้าวนำแล้วครับสองแต้มครับสิบ
สิบเก้าต่อสิบเจ็ด
สิบเก้าต่อสิบเจ็ดครับ
เหลืองส่งต่อพร้อม
นั่งพับเพียบผมชอบเหลือเกินท่านี้โอ้โหสงสัยได้เมียแม่แหมสุดยอดที่รัก ก่อนนอนขอนั่งพับเพียบก่อนนะ
เออ
ท่านลองนัดนี่ไว้ทำอะไรเรียบร้อยครับเบอร์สามไปไงโอ้โหได้อยู่ครับยังเหนียวอยู่ยังยุดยังเหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่ตีเลยเรียบร้อยต้นไม้ครับเป็นที่พึ่งที่อาศัยนะครับยี่สิบครับ
สีเหลือง
ยี่สิบต่อสิบเจ็ด
สีเหลืองส่งต่อนะครับยี่สิบต่อสิบเจ็ดพร้อม
อ้าว สามแต้มนำห่างแล้วครับสามแต้มอ้าว ยังได้อยู่ยังได้อยู่ลองดวนยังไงลองดวนยังไงเจอเพชรสลาเอายังเหนียวยังเหนียวน้องแรมว่าไงท่านยงยศโอ้ไปสวยครับลูกนี้สวยมากอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้น
ฟาว
โอ้ยสิบเอ็ดต่อเจ็ดมันสิบเจ็ดโอ้ตาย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 
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดใช่ไหมครับเหลืองส่งต่อพร้อม
ครับผมครับโอ้โห ลองนัดเสริมกินอย่างเดียวตัวนี้นะ โอ้ยสิบสองอีกแล้วเอาปรึกษาหาเรื่องไหมขอเวลานอกไหมในโค้ดโค้ด
ยี่ สิบ ต่อสิบเจ็ด
โค้ดสีเขียวไว้ไหน
ขอ ขอเวลานอกไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ขอเวลานอกไป
อ่ะไม่มีนะครับอ่ะ
เอาไม่ขอต่อเลยครับไม่ขอต่อเลยเอา
เหลืองส่งต่อพร้อม
โอ้ยเสียบกินอย่างเดียวพี่ป้ายตัวเนี่ยอ้าวได้แล้วได้แล้ว
อ่าออก
นั่น
อ้าวเสียแต้มนะครับว้าสิบสาม
สิบสาม สิบสามต่อ
เศร้าสาม
แปดไอ้สิบแปดโอ้ยว่าผิด
เศร้าสามต่อสิบแปดเอ
เออโอ้
ออ้าวเหลืองส่งต่อพร้อม
อ้าวเปลี่ยนตัวครับตอนนี้เปลี่ยนตัวเสริมแล้วเอาแล้วครับเปลี่ยนตัวเสริมครับลองนัดออกไปครับโอ้โหยังแน่นยังเหนียวเหมือนเดิมเอาได้ไหมลูกแก้ใจครับไปยังลูกแก้ใจนั่นแม่โอ้ยอะไรหัวส้นกันใส่ตัว
ยี่สิบสี่
เพิ่นย้อนบังบังบังลูกเซยว่ามันเกรงใจกันเออ
อ่ะสีเหลืองพร้อมส่ง
สิบสี่อ่าตอนนี้ set point ของสีเหลืองนะครับลูกนี้คือลูกสุดท้ายเรียบร้อยเอาพักกี่นาทีครับท่าน
อ่ะสรุปเซตที่หนึ่งนะครับ สีเหลืองก็ชนะไปนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวดูเซตที่สองครับต่อครับ